สนับสนุนโดย มียูสุคอลลาเจน มีคอลลาเจนไตรเปปไทด์ type ทูคอลลาเจน และวิตามินซี อร่อยรสส้มไม่เหม็นคาว
ขายชาติผมมีคำถามเดียวครับ เรื่อง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เนี่ยต้องให้คนที่เขาฉลาดกับผมอธิบายผมฟังนะผมยินดีฟังจากความคิดเห็นของทุกคนนะ
ไม่ต้องฉลาดก็ตอบได้
ผมไม่บอกใครถูกใครผิดนะ แต่ช่วยมีใครอธิบายผมฟังได้อย่างเดียวได้ไหมครับ ว่าไอ้ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ระหว่างเรากับเขมรเนี่ยเรื่องเกาะกูดเนี่ย ถ้าเป็น เอ็ม โอ ยู ขายชาติจริงเนี่ยทำไมตอนนั้นท่านประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีประเทศไทยเป็นทหารนะที่มีหน้าที่ต้องดูแลประเทศไทยนะเขาไม่ยกเลิกนะหรือไม่มีใครออกมาบอกว่าตอนนั้นเขาก็ขายชาติเหมือนกัน อันนี้ที่ผมจับจุดไม่ถูกช่วยอธิบายให้ผมฟังหน่อยนะครับขอบคุณนะนี่เป็นคำถามจริงๆนะอย่ามาโจมตีผมอย่ามาด่าผมอย่าว่าอะไร ผมในฐานะเป็นคนไทยคนนึงนะอยากได้ความรู้ครับ
เอาข้อที่หนึ่งก่อนเลยนะครับ ง่ายๆแบบ common sense เลยนะฮะ ก็คือใครเป็นคนเซ็นครับ ยุคคุณทักษิณชินวัตรฮะ เป็นคนเซ็น ไม่ใช่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นคนเซ็นครับ ทำไมต้องโยนภาระ โยนขี้ไปให้คนอื่นด้วยล่ะฮะ ทำไมเรียนผูกแล้วไม่เรียนแก้ด้วยตัวเองเหรอครับ ข้อที่สองเลยนะครับ การคุยเนี่ยมันมีคุยกับไม่คุย คุยเพื่อแบ่งเนี่ยขายชาติลุงตู่เนี่ยเขาเลือกไม่คุยครับ เพราะว่ามันอาจจะเป็นสนธิสัญญาครับ อาจจะไม่ใช่แค่ เอ็ม โอ ยู ธรรมดาธรรมดาที่สามารถยกเลิกได้เลย และที่ลุงตู่เขาไม่คุยเนี่ยนะครับ เพราะว่าคุยก็บ้าแล้วครับ เพราะมันไม่ได้ผ่านรัฐสภาไทย และมันไม่มีการลงพระปรมาภิไธยหรือมีการทูลโปรดเกล้าเพื่อเป็นพระราชโองการลงมาสักนิดเดียว แล้วทำไมไม่ใช้มาตรา สี่สิบสี่ เอาแล้วมันเกี่ยวกับมาตรา สี่สิบสี่ ตรงไหนครับลุงตู่ก็แค่ไม่คุยต่อไงครับ แล้วก็เก็บปมนี้ไว้เพื่อให้คนที่เขาผูกอ่ะมาแก้เอง ตอนที่ลุงตู่อยู่เนี่ยนะครับ เขาก็ไม่ค่อยกล้ากับเราเท่าไหร่หรอกครับ เพราะว่าเฉียบขาดเนาะ แต่พอรัฐบาลหน่อมแนมนี้อยู่เนี่ยนะฮะ โอ้โห มาทุกทิศทางเลยครับ พม่าบ้างอะ เขมรบ้างละ โอ้โห ตอนทับลานก็น่าแปลกใจนะครับ เพราะว่าตอนที่ลุงตู่อยู่เนี่ยนะครับ ก็ไม่ได้เอาวันแมปที่ยุคของตัวเองร่างไว้มาใช้ ปฏิเสธไปถึงตั้งสองครั้งแต่พอยุคของเศรษฐาขึ้นมาเนี่ย แล้วอยู่ดีๆ ก็เอาวันแมปของลุงตู่เนี่ยนะครับ มาจะเอามาใช้นะครับ ในเรื่องของทับลานนะครับ ตอนนั้นน่าแปลกเหมือนกันนะครับ ว่าผอ.ชัยวัฒน์เนี่ย ก็ไม่ออกมาตอนลุงตู่สักทีนะครับ แต่ก็ออกมาตอนยุคที่เป็นเพื่อไทย มันไว้ใจไม่ค่อยได้นะครับ พรรคนี้ระบอบนี้ต้องระวังนะครับ แล้วก็ประชาชนทุกคนเนี่ยต้องไม่แบกนะครับต้องถามคำถามกลับไปสู่เดอะแบกนะครับ นายแบกนางแบกแดงทั้งหลายนะครับ ไม่ได้หมายถึงคุณทอมนะครับ ต้องถามว่าวันนี้ที่เขาแบกอยู่เนี่ย เขาแบกนักการเมือง หรือว่าเขาแบกผลประโยชน์ของประเทศครับ คำถามนี้ของคุณทอมมานะครับ ดูราวกับว่าจะเหมือนเป็นการโยนความผิดให้คนอื่น โยนความผิดให้กับลุงตู่ใช่หรือไม่ครับ ผมเนี่ยเคยเจอคำถามอื่นที่มันแปลกๆนะครับ ที่ดูเหมือนเป็นการโยนความผิดให้กับคนอื่น อันอื่นที่มันแปลกกว่านี้อีกนะครับ เช่น MOU สี่สิบสี่ ที่มานั่งถกกันเนี่ย เราเสียดินแดนให้กับเขมรเข้าสักนิดนึงหรือยัง ผมก็แปลกใจว่าทำไมเราถึงจะต้องรอให้เราเสียดินแดนไปก่อนแล้วค่อยเอามาพูดครับ แบบเนี้ยคนถามก็สีข้างถลอกเหมือนกันครับคุณทอมว่าไหมฮะ คำถามสุดท้ายที่อยากจะถามกลับคุณทอมนะครับ คุณทอมคิดว่า MOU สี่สิบสี่ เนี่ยนะครับ เป็นการขายชาติไหมครับ รบกวนตอบทีขอบคุณครับ